โอ้โห เหมือนกันจริงๆแม่ลูก เหมือนกันแต่คนละสี คนละสีเลย ขาวดำขาวน้ำตาล เหมือนแต่คนละสีแม่ลูก ลูกตัวผู้ เกิดจากพ่อร้อย ดูดิ มันเป๊ะตั้งที่ไหนอะ
ไม่เป๊ะทั้งพ่อทั้งแม่เลย
เออ ส่วนแม่นี้แม่ลายลูกลาย อืม แต่แม่ลูกคู่เนี้ยเขาเหมือนกันสองตัวเนี่ย
โอ้ ไปเลย
ใกล้แล้วใกล้จะออกแล้ว
ในฝั่งนี้ไม่มีนะ
เออ